สวัสดีครับ สวัสดีครับผม FC ช่องสังวาลพารวยครับผม มา วันนี้จะสรุปเลขบนล่างให้ครับผม ได้มาแล้วครับ ได้เลขเด่นๆ มาแล้วครับผม ล่างตรงๆ ครับวันนี้ วันนี้สรุปบนล่างครับ วงกลมให้เรียบร้อยเน้นๆ เลยครับ คำเตือนก่อนครับผม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งที่ผิดกฎหมายครับผม สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม สูตรเป็นแค่แนวทางครับ มีเข้ามีหลุดครับ แต่งวดนี้แอดมั่นใจครับผม มันจะมาสักชุดแล้วครับงวดนี้ ล่างตรงๆ ครับ ไม่ต้องกลับครับผม คัดมาแล้ว เน้นมาแล้วครับ เขียนผิดแล้วครับผม <laughs> ไม่ได้เขียนนานครับ ทำงานเพิ่งเลิกครับผม สังวาลพารวยครับผม ล่าง ล่างตรงๆ ไม่ต้องกลับ คัดมาให้เรียบร้อยแล้วครับ เน้นมาแล้ว วันนี้จะให้ล่างตรงๆ แล้วก็เน้นๆ วงกลมให้เลยครับ เอาตามสูตรก่อนครับผม ตัดดับ คัดเน้นมาแล้วครับ จับคู่ครับผม 24 62 64 12 80 85 87 มี 10 หางครับผม ตรงๆ ครับ 97 ครับผม เต้นตรงๆ ครับผม ไม่ต้องกลับ 58 94 ครับผม เรียบร้อยครับ ล่างตรงๆ ไม่ต้องกลับครับผม ตามสูตรเลยครับ คัดเน้นๆ อีกหางหนึ่งครับ ลืมไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 หางครับผม ตรงๆ ครับ เน้นตรงๆ ลงวันที่ครับ วันที่ 1 กค 67 ครับผม วันนี้จะวงกลมล่างกับบนให้เลยครับ บนสองคู่ ล่างสองคู่ครับผม บนตรงๆ ครับผม ลายมืออาจจะไม่สวยครับผม แต่มากด้วยความจริงใจครับ มา วงกลมให้เลยครับ สองหางครับผม ไปกลับครับ มีตัวเดียวครับ งวดนี้ล่างครับผม เน้นล่างตรงๆ ครับ พอดีตามสูตรครับผม เลข 5 สูตรล่าง หลัก 10 ล่าง คัดมาแล้วครับ ตัดเลขดับเลขไม่น่าลงทุนออกแล้วครับ เหลือ 58 หางเดียวครับ 8 นี่ก็มีสามหางครับ ตัดออกแล้วครับ 80 85 87 ครับ ตรงๆ ครับ 9 มีสองหางครับ 94 97 บน 6 มีสองหางครับ 62 64 2 มีหางเดียวครับ 24 1 หางเดียว 12 แล้วก็ 0 ครับ 03 หางเดียวครับ ตามสูตรเลยครับ แคปหน้าจอครับผม นะ งวดนี้ขอให้ปังครับ เรียบร้อยครับผม มาดูแนวทางบนครับ วันก่อนลงแนวทางบนตรงๆ ไปแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าคู่ครับ เก้าคู่เน้นๆ ครับผม วันนี้จะวงกลมคู่ไหนครับ สองคู่เนาะ ล่างสองคู่ บนสองคู่ครับ 9 เด่น 9 ครับงวดนี้ 93 94 95 97 98 ครับ 3 มี 38 39 4 มี 48 49 ครับผม ตัดมาแล้ว คัดมาแล้วครับ ชุดใหญ่ ตัดแล้วคัดแล้วเหลือแค่นี้ครับ ชุดเต็มตัดออกแล้วครับ มา วงกลมให้เลยครับ ตามสูตรครับผม ชอบ อ่ะ จับจองลอตเตอรี่ได้เลยครับผม แคปหน้าจอครับ แคปหน้าจอบนก่อนครับ บนตรงๆ เนาะ ไม่ต้องกลับ กลับถือว่าผิดครับผม ตามสูตร <laughs> พอดี 39 ก็มีกลับให้ด้วยครับ ตามสูตรมีครับ 39 49 มีครับ ตามสูตรเลย กลับในตัวครับผม นะ บนล่างเลยครับ แคปหน้าจอครับผม ล่างตรงๆ บนตรงๆ ครับ ขอบคุณครับผม ฝากด้วยครับ ฝากช่องเล็กๆ ด้วยครับ ฝากช่องสังวาลพารวยด้วยเด้อ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับ